สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมค่ะ เพิ่มเติมวันนี้ก็ ป้าเดือนจะพามาทำขนมแอปเปิลทอดค่ะ แอปเปิลทอดของป้าเดือนวันนี้ก็มีแค่แอปเปิลสี่ลูกเท่านั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเนี่ยป้าเดือนจะใช้คนเข้าไปในตัวแป้งแค่สองช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ ที่เหลือป้าเดือนจะเอาไว้ใช้โรยหน้าขนมค่ะ ไข่หนึ่งฟองค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ประมาณครึ่งแก้วกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ แป้งราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับทอดค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมีแค่นี้ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นป้าเดือนก็จะต้องปอกแอปเปิลก่อนเลยนะคะ จากนั้นป้าเดือนก็จะเอาไส้ข้างในเนี่ยออกก่อนนะคะ ด้วยหางช้อนค่ะ หางช้อนเรานี่แหละ ช้อนสังกะสีบ้านเราเลยนะคะ ดันเข้าไปเลยค่ะ หมุนค่ะ หมุนเห็นไหมคะ ไส้เขาก็จะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วป้าเดือนก็จะหั่นแอปเปิลให้เป็นวงกลมอย่างนี้เลยนะคะ ฝานเป็นวงๆอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อสำหรับเอาไปทอดนะคะ ป้าเดือนก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยแป้งเลยค่ะ แป้งใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วป้าเดือนก็จะเติมน้ำด้วยนะคะ น้ำใส่ไปเลยค่ะ ค่อยๆคนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ กูด ก็เราจะได้เนื้อแป้งขนาดนี้เลยนะคะ แต่ถ้าน้ำไม่พอเราสามารถที่จะเพิ่มน้ำได้อีกนะคะ ถ้าเราเกิดว่าแป้งเราเหนียวเกินไป ป้าเดือนก็จะใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะค่ะ เท่านี้นะคะ ที่เหลือเนี่ยป้าเดือนจะเอาไว้ใช้โรยหน้า หลังจากที่แอปเปิลทอดเสร็จแล้วนะคะ ป้าเดือนก็จะใส่แอปเปิลลงไปในแป้ง